ขอดวงการงานผู้ที่เกิดวันเสาร์ช่วงวันที่ 15 มกราคม 2568 ถึง 31 มกราคม 2568 เป็นอย่างไรบ้างคะดวงการงานของคนเกิดวันเสาร์ค่ะ ดวงการงานของผู้ที่เกิดวันเสาร์นะคะช่วงนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องให้ยุ่งเหยิงปวดหัวอยู่บ้างนะคะ ใครที่ทำงานด้านออนไลน์นะคะคนผู้ที่เกิดวันเสาร์ทำงานด้านออนไลน์ช่วงนี้จะดีหน่อยนะคะถึงจะมีเรื่องที่แบบว่า ทำให้คิดมากกังวลปวดหัวในสายหน้าที่การงานที่ทำในเรื่องของธุรกิจออนไลน์ก่อนนะคะก็แต่ว่าสุดท้ายท้ายสุดอะนะคะ จะสามารถ คลี่คลายวิทางที่ดีมากๆเลยนะคะแล้วก็จะได้ผลลัพธ์ นะคะจะได้ รายได้จากที่ทำอยู่กิจการงานที่ทำในช่วงนี้จะได้ผลลัพธ์ที่ดีมากเพราะคุณได้10เหรียญเลยนะคะ Ten of Pentacles เลยนะคะคุณจะได้แบบว่า ผลลัพธ์นะจะได้ผลกำไรดีกว่าที่ผ่านมานะคะสำหรับธุรกิจออนไลน์นี่พูดถึงธุรกิจออนไลน์ก่อนนะคะ แล้วก็ ท่านใดนะคะขอบคุณค่ะ ผู้ที่เกิดวันเสาร์นะคะสำหรับท่านใดที่ทำงานประจำนะคะทำงานประจำทุกรูปแบบเลยไม่ว่าจะเป็นประจำลูกจ้างข้าราชการหรือสิ่งใดก็ตามแต่ที่รอคอยการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งที่ตัวเองเนี่ยทำงานเหนื่อยหนักมาตลอดทั้งปีถามว่าในปี ในวันที่15มกราคม258ถึง31มกราคม258นี้จะได้มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไหมบอกเลยท่านที่ทำงานเหนื่อยหนักมันมีโอกาสที่จะได้โยกย้ายนะคะเปลี่ยนแปลงเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปในทางตำแหน่งที่ดีขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอนพร้อมด้วย เลื่อนตำแหน่งดีขึ้นก็หมายความว่าการเงินก็จะต้องดีขึ้นตามลำดับนั่นเองนะคะก็ขอให้พลังงานไพ่ดีๆเกิดกับคุณวันเสาร์ในช่วงห่วงเวลานี้เลยท่านใดที่รอคอยนะคะสำหรับท่านใดนะคะ ท่านที่คนเกิดวันเสาร์เนี่ยนะดวงการงานของคุณที่ทำงานเนี่ยเหนื่อยหนักมาตลอดทั้งปีรวมพลังงานรวมเลยนะคะ ถามว่าในช่วงวันที่15มกราคม258ถึง31มกราคม258นี้ถ้าคุณรอคอยเงินโบนัส นะหรือว่าเลื่อนปรับเงินเดือน ต้องบอกก่อนสำหรับท่านที่ทำงานเหนื่อยหนักมาทั้งปีนะไม่ใช่ทุกท่านทุกพลังงานคนวันเสาร์นะแบบเอ้ยอุ๊ยวันเสาร์ฉันจะได้ไม่ใช่นะคะขึ้นอยู่กับดวงเกณฑ์สตาร์พลังงานที่ขยันเหนื่อยหนักมาตลอดทั้งปีคนวันเสาร์นะคะช่องฟ้าจะไม่ขายฝันนะคะจะพูดตามหลักความเป็นจริงนะคนวันเสาร์มีตั้งเป็นล้านล้านล้านเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละคนแต่ละดวงเกณฑ์ชะตาไม่เหมือนกันแล้วก็พฤติกรรมการทำงานทำมาหากินก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นฟ้าจะไม่ขายฝันว่าจะบอกเลยว่าสำหรับท่านใดที่ทำงานเหนื่อยหนักมาตลอดทั้งปีคนวันเสาร์ไม่ว่าคุณจะรับราชการทำงานตำแหน่งใดก็ตามแต่นะคะ คุณจะได้โอกาสขึ้น ปรับเงินเดือนนะแล้วก็ได้โบนัสได้อะไรอย่างฟ้าพูดไปแล้วนะเมื่อสักครู่ก็พูดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถึงแม้ว่าในช่วงนี้ทุกท่านเลยที่เกิดวันเสาร์จะมีการปวดหัวนะปวดหัวเวียนหัวกับการทำงานกับ เพื่อนร่วมงานหรือแต่ละแผนกแต่ละฝ่ายหรือลูกน้องบริวารเนี่ยมีเรื่องให้ต้องปวดหัวให้แก้ไขอยู่ตลอดแต่ถึงกระนั้นทุกอย่างจะคลี่คลายไปทางที่ดีนะคะสุดท้ายแล้วคุณจะฟันฝ่าไปได้เพราะคนเกิดวันเสาร์เนี่ยเป็นคนที่สู้ไม่ถอยแต่แค่เป็นคนคิดมากแค่นั้นเองอะคนเกิดวันเสาร์ช่วงนี้ให้ระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยในเรื่องของ การปวดหัวไมเกรนด้วยนี่แถมให้นิดนึงเพราะว่าคนเกิดวันเสาร์โดยทั่วไปว่าจะเป็นเพศใดก็ตามแต่จะเป็นคนเครียดง่ายทุกข์ง่ายนะคะเวลาเจออุปสรรคปัญหาเรื่องการงานต่างๆเนี่ยเป็นคนที่คุ้นคิดคิดหนักอยู่วนลูปอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ต้องคิดมากเลยพลังงานคุณดีมากๆช่วงนี้ต่อให้คุณมีปัญหาใดก็ตามแต่คุณจะไฟออนผ่านทุกอุปสรรคปัญหานั้นไปในทางที่ ดีอย่างแน่นอนพลังงานไพ่แค่ติ่งเพียงเรื่องนี้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะขอให้ไฟสู้อีกนิดนะคะก็จะสำเร็จและคนเกิดวันเสาร์ฟ้าบอกเลย คุณเนี่ยปกติแล้วคุณทุกท่านเลย จะมีจิตใจที่สตรองเข้มแข็งแล้วก็แน่วแน่ไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรก็ตามเพราะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในพลังงานของคุณเนี่ยในช่วงนี้ก็จะนำสู่ไปสู่ แห่งความสำเร็จประตูแห่งความสำเร็จนั่นเองไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรก็ตามแต่ในช่วงนี้นะคะ ข้อเกณฑ์ควรระวังคนเกิดวันเสาร์ในช่วงนี้หลายท่านหลายพลังงานดวงชะตาที่เห็นนะคะ ให้ระวังเกี่ยวกับ ลูกน้องบริวารเพื่อนร่วมงานนะคะในที่ทำงานของคุณน่ะไม่ต้องไปค้นหาหรือไปทะเลาะเขานะคะแค่พูดแนะนำตามไพ่นะคะให้ระวังว่าถ้าทำเอกสารใดก็ตามแต่หรืองานที่สำคัญให้ลงมือทำด้วยตัวเองเท่านั้นนะคะอย่าไว้ใจให้ ใครทำเพราะช่วงนี้อาจจะติดขัดปัญหาได้เพราะ จะมีคนที่ไม่ค่อยถูกชะตากับเราอาจจะทำให้เป็นปัญหาได้นะคะ อันนี้ไพ่ข้อติ่งเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะก็เป็นพลังงานโดยรวมถ้าฟังแล้วตรงใกล้เคียงกับท่านใดท่านก็ไปปรับสมดุลกับพลังงานคุณเลยที่สำคัญบอกเลยท่านใดที่ฟ้าลืมบอกไป ท่านใดที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะไม่ว่าจะธุรกิจเล็กหรือธุรกิจใหญ่ก็ตามแต่ช่วงนี้นะคะธุรกิจของคุณถึงแม้ว่าจะปวดหัวมีเรื่องเข้ามาวุ่นวายมากช่วงนี้ก็ตามแต่คุณจะได้ผลกำไรจากธุรกิจการงานในช่วงนี้ เป็นไปดั่งที่คุณแบบไม่คาดคิดกันเลยทีเดียวนะคะคุณได้พลัง Ten of Pentacles 10 เหรียญนั่นเองโอ้โหขอให้ทุกท่านทุกพลังงานนะคะปังปุริเย่แบบพลังงานนี้เลยส่วนพลังงานลบๆก็ขอทิ้งไปเลยนะคะพลังงานนี้จะได้เกิดขึ้นกับทุกท่าน ทุกคนที่เกิดวันเสาร์นี้เลยนะคะนะ